เลิศติดหอดแอร์คุณทำได้ไงหนึ่งวัน หนึ่งวัน
<laughs> ก็คือพร้อมแล้วนะหมอนผ้าผ้าปูอะไรคือหมด
ห้องปูแล้วก็คืออยู่ไหนเลย
ปูก็คือนอนได้เลย
เออจึ้งแม่
นี่ลุยจัดบ้านน่ารักไหมคะ ใครว่าน่ารัก กดหัวใจสีแดงมาหน่อย
แอบรับบ่ได้
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรามาซื้อของจับฉลากแต่ว่าเราได้ของไปตกแต่งบ้านอีกแล้วนะคะถือเอานิ้งเอ้ยลูก
จกตาลูกบอกว่าแค่สองชิ้นอันนี้เบิงเดอร์มูเจ้าเบิงเดอร์
เอาขึ้นมาพี่เธอต้องเอาขึ้นไปพุ่นเพราะว่าแนวเธอสิอุ่มมีอยู่
มันจะไหล อืม เนี่ยไปก่อน
พี่น้อง ทางต้นไม้เอาไม้เพิ่นอุ่มเอา
อันนี้ไว้ข้างหลังตรงนี้นะ อ๋อได้อยู่
ใช่ค่ะ เนาะ
แม่เฮ็ดจังไหนจังสิไปได้
เอาซุปกันที่ละเอาก้นออก
เดี๋ยวพี่พี่อมูลเอาคนออกให้ดู
เอาก้นออกผู้เบา
มึงยังไงวะ จับดูเลย
หมู่บ้านซื้อต้นไม้ไปใส่ต้นเฮือนมันบ่พอเหลืออยู่หน้าบ้านสองต้นข่อยเลยมาซื้ออีกนะครับพี่น้องค่ะ ก็ก้นมันใส่กันทีนี้
สิไปยังไงเอาซะวะ
บ่หากับจ้ามาโลด
กินไม่ได้ผมเลย
ใส่เจ้าเลยเด้อค่ะ
สู่เขาหนิง
แม่ ลูกก็ไม่ได้เป็นคนตัวเล็กนะเอาดีๆพี่กันว่าลูก
อันนั้นมาใส่ในหนีบานซุ้มเหมือนของอัน
เบิร์ดแล้ว
ตุ๊กตาเดโอพี่โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะบ๊ายบาย แม่
คือลูกอยากไปดูบ้านคุณปู่นะคะวันนี้แม่ก็เลยจะพาไปดูถือโอกาสไปดูแล้วเราก็เลยแบบว่า
ค่ะ
ต้องไปไปครั้งเดียวให้มันคุ้มนะคะ
มันมีหอดหัวใจ
กันเลยได้แบบนี้มาพี่น้องเดี๋ยวจะพาตุ๋งหนิงไปดูนะเพิ่นบอกว่าเจ้าคือจัดบ้านแล้วเร็วเถอะแม่วสันเดี๋ยวจะพาไปดู
จัดเร็วมาก
วันนี้แหละค่ะ
มอบบ้านแล้วก็ได้เลยอ่ะ
จะพาไปดูนะคะไปกันเลยพี่น้องคะสู่ตายเดี๋ยวขอขาดเข็มขัดก่อน ก่อนจะออกรถ
มาจะสิไปถาม
โอเคเดี๋ยวเราจะไป บ้านคุณปู่กันต่อนะคะ พี่มาลงฟังหนิงดิ
เมียไม่อย่างไม่อย่างมา
ด้วยอยู่ด้วย เจ้าเบิ้ง
เนี่ย
คอยบอกว่าคอยจะว่าเบิ้งบ้านเจ้าเจ้าเบิ้ง
อ่าเอาอีกแล้วเสาต้นไม้เสียงงูเขียวอ่ะ
ใส่ต้นก่อนค่ะ
นักวะล่ะ
ก็หา
อันนี้ตั้งไว้หน้าบ้านก่อนเนาะเดี๋ยวจะมาจัดตกแต่งเนาะ
ค่ะ
ตั้งไว้ข้างหน้าก่อนนะคะ
โอ้ย อยากมาเบิ่งบ้านเด้
ต้มเกี้ยวขนมกินอยู่
ไอพ่อลง มีถุงตุ๊กตาน้ำนั่น
ต้มตุ๊กตาเนี่ย
แนวกินหยัง
ตุ๊กตาจะมาตกแต่งบ้าน
เหมือนตุ๊กตาล่าสุด
เบิดแหละ
เมื่อวานนี้วันที่มาก็คือยังไม่ตกแต่งบ้านใช่ไหม
ผมเห็นมีอย่าง
ไปเข้าไปดูจะพาไปดู
ขอดูค่ะ คือจึงเนี่ยเจ้าอันคือจัดมือเดียวแล้วล่าสุดบอกว่าหยุดวันเดียวแต่ว่าคือบ้านสุดบ้าน ชอบที่สุดก็คือคลิปตรงนี้ค่ะเมื่อวานนี้ลงคลิปคุณปูแล้วนางสิแบบดูทีวีแล้วก็นาง
อะไรนะ
อุ้ยแม่ทำไมจัดบ้านน่ารักจัง
น่ารักไหม
น่ารักแบบมินิมอล
จัดแบบสะอาดไง
แบบไม่เยอะแล้วแบบว่า พอดีเราอยู่ผู้เดียวกับป้าป๋า
อันนี้ก็เป็นมุมโต๊ะกินข้าว
จึง เออมีต้นไม้มันดูแบบ
ปิด
มันไม่ลงเลย
ประตูหน่อยมันเสียงดัง
มันชอบมองเนี่ยแบบว่ามันดูแบบมินิมอลอ่ะ
ไปดูในห้องค่ะไปดูในห้องค่ะ
ค่ะ ตู้เย็นตู้อันนี้ห้องนอนแม่
ใช่
เลิศติดหอดแอร์คุณทำได้ยังไงหนึ่งวัน หนึ่งวัน
<laughs> ก็คือพร้อมแล้วนะหมอนผ้าผ้าปูอะไรคือหมด
ห้องปูแล้วก็คืออยู่ไหนเลย
ปูก็คือนอนได้เลย
เออจึ้งแม่ แม่ทำได้ไง
เหลือแค่ผ้าม่าน
มือเดียว
อันนี้ห้องคุณปู่
เลิศ เลิศ แบบแอร์เย็นฉ่ำๆพี่น้องมูจอที่ใดเยอะบ่มือเดียวคือมอบบ้านปุ๊บก็คือซื้อของเข้าบ้านหมดเลย
เอาเปิดได้เปิดเป็นเนี่ย
งงมาก ฮะ
เปิดเป็น
ทีวีตรงนี้
เอาไปไหนเบิ่งบ่ได้บ่
เปิดเปิดบ่เป็น
ใจนี่นี่ก็หมด
ต้องสิเบิ่ง
นะคะ เดี๋ยวเราจะไปจัดบ้านกันต่อ
ค่ะล่าสุดก็คือซื้อของมาแล้วนะคะตอนนี้ก็จะมาตกแต่ง
แต่ว่าฉันจะทำไงฉันถึงจะเอาใส่กลาง ฉันจะเอาใส่ในนี้แล้วก็เอาต้นไม้ตั้งตรงกลางเพื่อจะปิดภูมิทัศน์ว่า
แม่ก็เอาต้นไม้ลงก่อนแล้วแม่ก็ค่อยตัดเป็นริมๆไปอ่ะ
มองไม่เห็น
ตัดเป็นช่องๆ
ไม่ฉันต้อง ฉันไม่อยากให้มันขาดออกจากกันอ่ะ
เจาะกลาง แม่แล้วมันสีขาวของไหนมันไม่ได้ถอดออกได้เนี่ย แม่ดูต้นไม้มันไม่ได้ถอดออกเลยมันถอดออกไม่ได้เด้มันต้องลงไปหมดกระถางแล้วแม่ก็ค่อยตัดปลูกข้างหน้าแม่
ดูฉันจะหาวิธี
เจ้าเจ้าสิเอาไปใส่ใส่นี่เฮ้ย
อุ้ย
ฮะ เจ้าเอาใส่ใส่ใส่
ใช่นะบ้าน
ใส่บังเลย
ใช่นาทางนี่นะ
ข้างประตูไหมพ่อฝั่งนี้กับฝั่งนี้
ลมมากลมโปงตัว
บอลม
ไม่หินได้ปะ
อุ้ยปูนนะแห้งนัก เห็นไหม เขาความฉลาดนะเนี่ย
ค่ะ
ขนาดเมื่อวานเขาเอาไอ้นี่เข้าบ้านไม่ได้ฉันยังเอาเข้าได้เลย
ขอไว้
เขาหาวิธีเอา ตู้ เข่าบ่ได้ฉันยังบอกเลยว่าแข้งไปทั้งใด นี่เห็นไหม ทีนี้เอานี้มา
มาสุก
อืม
เอาตีออกสุกให้ เบิงเบิงเบิง
ซุกข้างล่างก็ได้
เบิง
ตีออกตีออก นี่
โอเคได้
ฉลาดไหม
ค่ะ
เนาะ ก็อย่างนี้นี่ ทีนี้ มันจะได้ไม่ขาดออกจากกันไง พับมุมเลย
เนี่ยนางเอาอยู่ไหนนางของกินของปลอมแล้วป่ะ
แล้วมาบอก
แล้วเปิดตรงนี้อ่ะเอ้า คืองามครับแถแล้วว่ะแล้วใบ มันมันไปนั่งมาแวว
เนี่ยเห็นไหม
โอเคเอาฉลากมาหลอกนำ
วางไว้ทีนี้
เนี่ย
ว้าว
เราไม่ต้องตัดเล็กๆเลย
ความคิดลูกก็คือตัดอะไรๆแล้วเขามาใส่ไงแต่ความหมายของแกก็
มันออกมันออกจากกันตัวเนาะไอ้มัน ตกออกจากกันนะ
เอาขวดออกหน่อยค่ะเคลียร์ขวดออกค่ะภูมิทัศน์ไม่สวยแล้ว เพราะว่าเจิมบ้านนั้น
มันหัวอยู่หนูเพื่อน
เก๋คุ้ง
กินขี้นี่
นี่ หาตอนไหนไปตั้งมัน
ตั้งใจ
ตั้งนั่นมุมนั่นเลย
เออพอดีแต่ว่าถ้าเราเอาอันนั้นก็จะเล็กไป
ใช่เห็นไหมพอดีไหม
พอดี
ไม่ใส่เยอะเพราะว่ามันจะรกนะคะ
ไม่ใส่เยอะเท่ากับ พ่อเอาข้างในมาให้แม่ด้วยนะพ่อที่ซื้อมาเมื่อวาน
อะไร
ต้นไม้ไงแม่ว่าแม่จะใส่โปะข้างบนปะ ของสองต้นข้างใน
เนี่ยเดี๋ยว สองต้นจะเอามาเห็นเอาต้นนั้นมาก่อน
นี่อะไร
ต้นไหนเอามา ของ
เฮ็
นี่อะไร
นี้ก็ใส่
ดเบาๆเด้อมันจะแตก
ไม่อะเขาแบบว่าน่ารักอลิกุกุไง มา อันนี้โต๊ะกับข้าวโต๊ะกับข้าวต้องเอาน้องหนึ่งใส่
ฝาเครื่องเลย
โต๊ะกับข้าวเอาน้องนี้แล้วกัน น้องนี้แล้วกันเนาะ
เวลคัม
เดี๋ยวเข้ามาข้างหน้าเหรอ เนื้อตัวนี้
เป็นร้านจอจับเหรียญแจกกันเนาะ
ต้องเอาข้าวตัวนี้แล้วกัน มันจะได้อยู่กับดอกไม้ไง
ถ้าเราในทุ่ง
เป็นไกลอยู่ข้างนอก ตัวนี้ออกเอาตัวนี้ใส่ดีไหม ได้ไหม
ได้ไม่ใช่ซ้ำกันกับนก แต่เดี๋ยวมันหน่อยโพด
ไม่เอามา ตัวนี้ ตัดออกไหม
นอนมินิมอล
นี่ตัดออกมาหนึ่ง
ว่าแปลกใจว่าเป็นยังมือเดียวคือแล้ว
เป็นยัง
เพราะว่าแม่มองออกว่าจะเอาไหนไว้อันไหนก็ซื้อเท่าที่แบบว่าจะเอาไว้แล้วก็วางเป๊ะ
ใช่ จะเอาคู่กับตัวนี้ เห็นไหม มันก็น่ารักนะ ได้นี่มาด้วย เดี๋ยวตัวนี้ใส่ตรงนี้ก็ได้นะ เนี่ยน่ารักดี บา ตั้งห่างกันเลยมันโชว์นี่อยู่แล้ว ได้ไหม
ตั้งไว้ซื้อนั่นจะนั่งกันใหญ่ออก
อืม
อันนี้ใส่ตรงนี้ ได้ไหม
ได้น่ารัก ต้นกระบองเพชร
ก็เอาไว้กันกับตัวนี้
เอามันอยู่น้ำกัน โอเค
ใช่ไหม
ได้แต่ว่าอีต้นไม้นั่นเหมือนถ้าโต๊ะกินข้าวมันก็จะเป็นรกๆไหมแต่เอาอันเล็กนะไว้อะสวยแล้ว
อันนี้ก็ ปกตินะคือของตรงนี้จะเอาออกหมดจะเอาอันนี้ตั้งไง
มันลงตัว
ยังไม่ลงตัว
ฝากน้องไว้
ฝากน้องไว้ก่อน อ๋อไม่
นี่โต๊ะโต๊ะเบื้องหนัง
ใช่จะตั้งโต๊ะตัวนี้ เอาตัวนี้ไหมตัวนี้ก็แล้วกัน
โต๊ะเบื้องหนัง
นี้แล้วกัน โอเคไหม
โอเค ช็อกโกแลต
ตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้ไปแล้วกันก็ทำมา ใส่ลิ้นชักไว้ข้างบน มุมมุม มุมมุม
บ่หน่อยเลยบัดแล้วแล้วใส่เข้าไปก็คือแบบกว้างก็คือยางมีมีที่เดินกว้างค่ะ
กว้างอยู่เนาะ
ไม่รก มีที่เดิน
เก็บขยะนะคะ
ซื้อไม่แล้วบอก
เดี๋ยวขอแต่งอันนี้ใส่อีกพี่น้อง กันไกลมาปะ แป้วกระถางซุ่มนั่นไม่ข่อยนำ มันจะได้ปิดแบบว่ามุมกระถางไง จะได้สวยไง เนี่ยนั่งแล้วมาชุ่มบ่
อืม
โอ้แต่งแล้วเร็วถ่ายแล้วบ่ว่าบ่ ตากระถางตัวนั้นมา
ไป ไป
ทุลุม
เอามันไม่ย่อยได้ดี
อืม
เอาเอาตัวหัวลงพ่อ เอาตัวหัวลงพ่อ มันย่อยอะดีแล้ว
โน้อันนี้มันก็ออกเนาะมันก็สวย แกมันขึ้นทั้งสี่ละ พิดไปซื้อ เนี่ยซ้ำนี่ก็สวยแล้ว อันนี้ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเอาฟ้ามาค่ะ
ฟ้าปิดดัง
พ่ออะไรได้บ้างหมดแล้วเหลือแค่รูปแต่งงานจะเอารูปแต่งงานมาใส่นะครับเอามาไปเฮ้ย เอามันมาไป ตรงนี้ว่า ตรงนี้นะคะ
พอดีเลยแม่
ตรงนี้ก็อยู่ตรงนี้นะคะ
แบบรับกันกับประตูมันดูแบบมีสีสัน
พอดีไหม
จึง
จึงปะ
จึงค่ะ บ่บังไล่ประตูพร้อมแล้วก็เสริมให้ใหม่มันดูสวยขึ้น
แมนทำให้แบบว่า เพิ่มความ ชุ่มชื้นคือแบบว่า
บ้านมันดูเย็นเนาะ มันดูเหมือนธรรมชาติ
แมนเพิ่มความเย็นให้บ้านเหมือนว่ามันเป็นธรรมชาติไง
แต่จริงๆบ้านไม่ได้เป็นบ้านไม้นะ แต่ว่าก็คือแบบว่าอยู่แล้วเหมือนแบบมันเย็นๆ สวยไปตั้งแต่ประตู ไล่ประตู
เย็นตา
เย็นตาเย็นใจ
แต่คนไม่เย็นนะเอา
เอา สองวันหมดไปเท่าไหร่คะ
ทำงานนะ
สองวันก็คือตัวเบา
ไม่อยากพูด ไปทำงานมาสองเดือนก็คือหมดสามเดือนก็คือหมดไหม
<laughs> ใส่สองมือวะแม่
ใช่สองเดือน
ความสุขนะคะ ความสุขของคุณนายแม่เนี่ยแหละพี่น้อง ทำให้ครอบครัวนะคะ เพราะว่าวันนี้ก็ทำบ้านคุณปู่มาตกแต่ง ลูกอยากมาเบิงบ้าน พามาเบิงแล้วก็หอบต้นไม้มาอีกค่ะ
ไปเลย
มันดูน่ารักกับแม่ใส่ไปแล้วอะ
มันมันดูให้แบบว่าแมนมันโล่งล่ะมันคือเป็นมันคือของปลอมแล้วใส่นี้เข้าไปแล้วทีนี้
พอมันโล่งตอนแรก
มันดูเหมือนมันมีอะไรคือมันเหมือนต้นจริงขึ้นไง แมนบอพี่น้องสวยปะนี่ลุยจัดบ้านน่ารักไหมคะ ใครว่าน่ารัก กดหัวใจสีแดงมาหน่อย
ฝากแชร์เป็นแบบพี่น้องเพราะว่าเป็นบ้านที่แบบว่า มุมน่ารักน่ารักสำหรับใครที่แบบอยากทำ
คือเอฟซีถามว่า บ้านตัวนี้เท่าไหร่ก็คือราคาตัวบ้านเลย ราคาแปดแสนถ้วนนะคะ ไม่รวมของตกแต่งอะไรนะ มีแต่ตัวบ้านแปดแสน ถ้วน แต่ว่าตกแต่งเราตกแต่งเอา เฮ็ดแล้วก็อยากเฮ็ดให้มันแล้วพี่น้อง เฮ็ดแล้วก็คือแล้วก็คือจบ จบไหม บ้านเท่ากับ
ที่ชาร์จแบตที่ดีที่สุด
บ้านเท่ากับบานปลาย
<laughs> บ่แล้วจะว่าเติมไปเรื่อยๆบ่
มันเป็นหมากกับมีกู
โมเมนต์ต้นของพี่เอามา อย่างนี้ก็ได้นะ อย่างนี้ก็ได้เนาะ ไปเลยไป เอาหน่อย
ไปหาหมองมันอยู่กัน
เอามันก็อยู่ถือหมองแล้ว มีสองแก่แก่นั่นกับแก่อัน อันนั้นรถกับแก่ทั้งพี่ แก่นั่นกับแก่โต๊ะทั้งพี่ ไอ้แก้มเจ้าละถูกแล้ว น่ารักไหมคะจัดแล้วนะคะเหลือติดรูปแต่งงานนะคะ
แบบจึง
อาม่าอีกกระถางหนึ่งพุ่น
อยู่ข้างทีวีป่ะป๋า
คือแบบจัดสไตล์ที่แบบว่า บอจัดแบบให้หกแหม จัดแบบกว้างๆมีมุมเพราะว่าคุณปูยูน่ะมันบ่มีเด็กหน่อยอยู่แล้ว นานๆลูกหลานมาทีมันก็บ่หกแหมแต่บ้านข่อยจับอะไรได้สิ ร้านดึงออก
ซื้อมาพอดีค่ะ ซื้อสองอันมาพอดีใส่หมด
ตัวนี้ก็จะเอาเก็บไว้ใส่เผื่อซื้อกระถางมาอีก
ฮะ
อันนี้เก็บไว้นะ
คือว่าบ่ซื้อแล้ว
ไม่หมายถึงว่ามันเหลืออยู่แล้วไง เนี่ย
ยังว่าเหลือเผื่อซื้ออีกเด้อพี่น้อง
เอาไปเก็บไว้ดิ เอาไปใส่ถุงเก็บไว้
สมอยากมาอยู่สวยแฮงเฮ็ดแล้วแล้ว
ฮะ
สมอยากมาอยู่ คือแบบ
น่าอยู่ไหม
น่าอยู่แม่ บรรยากาศเย็นร่มรื่นด้วย อันนี้ก็คือกำแพงก็กำลังทำ
แต่ไปตรงนี้ก็เก็บตังค์ทำบ้าน
แล้ว เราก็ให้ได้ร่วมกันก็อุ๊ย มีมุมกินหมูกระทะก็คือจึ้ง
ต่อไปเธอก็เก็บตังค์ทำบ้านสิ
เขากินแล้วบ่ครับเมื่อคืน
หาหมองเฮ็ดบ้านบ่ ที่น่ะมีแล้ว
ตรงนี้เวลา
ที่อยู่ไหน
เวลาตอน
อยู่อยู่อยู่บ้านนั่นแหละ อยู่ข้างหลัง อยู่เลยติดฝั่งนู้น
นี่เลยเวลาช่วงนี่เวลาตอนนี้แดดเป็นเดี๋ยวมัน
ถ้าเธอไม่ไปอยู่ที่อื่นถ้าเธอจะอยู่กับแม่เธอก็ทำอยู่บ้านสวนสิ
พุ่มพุ่มพุ่มนี้
แม่จะให้ทำ
จึง เก็บเงินก่อนค่ะ เก็บเงินก่อนค่ะ
ลุย
ฮะ
นี่
ยัง
มันแดดตกลงตกลงมันจะกลายแบบเย็นดีเลย
แมน มา
บางๆ
อยู่นำเจ้าน่ะอบอุ่นที่สุดแล้ว สาวผู้มีแต่ให้
พวกนี่เด้โยนมองออฟฟิศนี่
ไม่ถ้าอยากทำบ้านน่ารักน่ารักเนี่ยสั่งทำบ้านถ้าไม่มีที่ทำบ้านถามว่าคิดว่าจะไปทางไหนเออไปเห็นเราอยู่บ้านสวน
เอาลงไหม เอาแผงมาลง แผงมาลงแผงมันคู แผงมาลง
ไป เดี๋ยวแหละพี่น้อง ดูมุมนะคะเวลาเราปิดบ้านนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ นี่มันก็สีตั้งอยู่หน้าบ้าน ตั้งอยู่เจหน้าบ้าน
น่ารักอ่ะ
ชิดๆเลย พอแล้วนะทีนี้บอกตัวเอง เนี่ยเวลาเราตั้งอยู่หน้าบ้านมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ แต่ที่นี่เวลาเราเปิดบ้านเข้าไปมาตรงนี้ไปไปพาชมว่าเพิ่มอะไรบ้าง เห็นปะ มันก็จะทำให้แบบว่ามีอะไร
เอาเลย
เห็นไหม ก็จะทำแบบว่ามีอะไรเนี่ยที่ตั้งเพิ่มตั้งเพิ่ม
น่ารัก แบบ feel สบายแบบไม่ได้รก เป็นบ้านมินิมอล อบอุ่นอบอุ่น
ก็แบบธรรมดาไง สวยไหมคะ ไม่รู้จัดบ้านสวยไหมโอเคเนาะก็คือจบแล้วนะคะเสร็จแล้วทุกอย่าง โอเคนะคะพี่น้องคะ อ่ะ เอาไปเก็บไว้ โอเคพี่น้องเจอกันใหม่นะคะกับคลิปหน้านะคะวันนี้พาน้องตุ๋งหนิงมาชมบ้านค่ะ
ขอบคุณค่ะ บ้านก็คือน่าอยู่มาก จึง